โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Roblox พิมพ์ Studio นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตารางทำคลิปกันนะครับว่าเหลืออยู่คลิปไหนบ้างแล้ว เหลือไหม ไม่เหลือ มันแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ คลิปเรา อ๋อนี่ไง Hide and Seek Roblox นะครับเดี๋ยวผม ค่อยทำนะครับ หรือว่าจะทำเลย เออทำเลยดีกว่าเนาะไป เริ่มนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้ ได้มาในคอมของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการ์ตูนของผมเองนะครับอย่าไปดูเลย นะครับอืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
อะไร
อีตัง
โน โน